สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิศิริวัฒน์นะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญระยองนะครับ ครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานชื่อว่า Smart Plug IoT นะครับ โครงงานนี้มีประโยชน์ยังไงครับ ประโยชน์ของมันคือเราสามารถควบคุมอุปกรณ์ตัวนี้ได้จากระยะไกลนะครับ ซึ่งระยะไกลของมันเนี่ยได้ขนาดไหน ทั่วโลกครับ เพราะว่ามันสามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้ครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ครับผมได้ทำการพัฒนานะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์หลักๆก็คือ ESP8266 นะครับ ซึ่งถูกฝังอยู่บนตัว Smart Plug ที่ผมได้ทำการพัฒนาขึ้นนะครับผม การทำงานเนี่ยจะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือทั้งส่วนซอฟต์แวร์และก็ฮาร์ดแวร์นะครับ เรามาเริ่มต้นส่วนซอฟต์แวร์ก่อนเนี่ย ซอฟต์แวร์ที่ผมได้ทำการ เขียนลงไปบน ESP8266 นะครับ ก็จะเป็น ตัว รับส่งสัญญาณข้อมูลนะครับ ที่จะแสดงผลขึ้นไปบน ตัวมือถือนะครับ ซึ่งมือถือเนี่ย พอหลังจากที่ได้ทำการเข้ารหัส IP ที่เราได้ทำการส่งสัญญาณขึ้นบนโทรศัพท์แล้วเนี่ย มันก็จะ ไอโทรศัพท์เนี่ยก็จะส่งเรียกว่าข้อมูลนะครับ กลับมาที่ ตัวปลั๊กนะครับ ให้ทำการเปิดปิดได้ครับผม ยังไงนะครับ ไปดูกันครับ ก็กดปุ่มเปิดนะครับผม ไฟก็จะติดนะครับ ปิดไฟก็ปิดครับผม เปิดต้นคริสต์มาสครับนี่ฮะเหมาะกับช่วงเทศกาลไหม เทศกาลสุดๆครับผม กดปิดครับ มันก็ปิดครับผม เราสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยในการควบคุมไฟภายในบ้านนะครับ เพื่ออะไรถ้าเกิดเหตุขัดข้องทางไฟเนี่ย มันก็จะไม่ได้ช็อตลามไปถึงบ้านนะครับ ว่าเราได้ทำการเปิดปิดไว้ตลอดนะครับผม เย่ ประโยชน์ที่ผมได้จากการเรียนที่นี่ครับผมก็คือผมได้เรียนรู้หลักสูตรวิศวกรรมเบื้องต้นนะครับผม วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอินเทอร์เน็ตฮาร์ดแวร์หรืออะไรอื่นๆนะครับ มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย การระบบไฟฟ้าในโรงงานนะครับ เบื้องต้น หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ eqscience สามารถทำให้ผมเข้าใจได้มากขึ้นครับผม ครับก็วันนี้ครับก็จบไปแล้วกับการแนะนำแล้วครับ แล้วก็ขอบคุณโรงเรียน eqscience นะครับ ที่ผมให้มอบความรู้ให้ผมนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ